กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมมี Action Figure ดีๆตัวหนึ่งจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ย ก็โดนป้ายยามาเหมือนกันนะก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำเทปนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูแล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถไปหาซื้อหาเก็บสะสมกันได้นะครับครับผมและ Action Figure ตัวที่ว่านะครับตัวนี้อยู่ในมือผมแล้วนะก็เป็นตัวละครหลักจากภาพยนตร์การ์ตูนนินจาคาถานารูโตะนะครับตัวนี้ก็คืออุสึมากินารูโตะนั่นเองครับแม่ทำออกมานะครับนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 แล้วนะเพราะว่า ทางbandaiได้เคยผลิตออกมาเป็นตัวแรกเนาะแล้วก็มีข้อตำหนิจุดบกพร่องบางอย่างนะครับจนทำให้เขามา reproduct เป็นตัวเวอร์ชัน2 ออกมานะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมเห็นมีขายในท้องตลาดก็จะมีตัวนารูโตะกับตัวซาสึเกะนะครับแล้วในส่วนของตัวคาคาชินะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนการ pre-order นะครับเพื่อนๆถ้าสนใจยังไงก็เข้าไปดูได้นะคาคาชินี้ ค่อนข้างที่จะดูดีงานดีมากนะฮะตัววัสดุอุปกรณ์แล้วก็ใบหน้าก็คมชัดนะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนารูโตะก่อนนะครับเดี๋ยวแกะกล่องไปดูข้างในพร้อมๆกันนะครับว่ามีอะไรอย่างไรเหมาะสำหรับการเป็นเวอร์ชันที่ 2 หรือเปล่า มาดูลักษณะกล่องภายนอกนะครับก็จะเห็นว่าเป็นกล่องกระดาษที่ขนาดกระทัดรัดนะครับไม่ได้ดูใหญ่โตแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีการถ่ายรูป action figure อุสึมากินารูโตะไว้ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามองไปข้างในนะครับก็จะเห็นว่าในถาดพลาสติกนอกจากตัว figure ที่ให้มาแล้วนะครับก็จะมีใบหน้าที่แถมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับตรงนี้นะครับผมจะต้องดึงถาดพลาสติกออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเราอยากจะดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ตรงหน้ากล่องก็สวยนะครับแล้วก็นี่ฮะด้านในกล่องเหมือนจะมีเป็น อะไรฮะเป็นกระดาษสีขาวๆอยู่นะครับอ๋อเป็นคู่มือนั่นเองนะครับเขียนว่านารูโตะอุสึมากินะครับกางออกมาจะเห็นว่ามีใบหน้าที่แถมมาด้วยกันทั้งหมด5หน้าเลยนะฮะแล้วก็มีมือมีอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยนะครับนี่ครับเป็นมือคู่ก็5คู่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะโชว์ให้เห็นว่าลักษณะของจอยข้อต่อเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว figure กันเลยดีกว่าครับ ด้วยราคาประมาณนี้นะครับแต่ของที่แถมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ สามารถนำไปเล่นถ่าย outdoor ก็ได้นะเพราะว่าใบหน้าของเขานี่หลากหลายอารมณ์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ พอแกะออกมาแล้วเห็นไหมฮะนี่ครับก็จะมีเป็นโอ้โหใบหน้า5หน้ามีมือ5คู่มีมือที่กอดอกด้วยมีลูกบอลพลังนะครับแล้วก็มีตัวมีดสั้นคุไนแถมมาด้วยนะครับ นารูโตะขนาดไม่ได้เตี้ยเลยนะครับก็สูงพอประมาณนะครับใบหน้าเกลี้ยงเกลานะสวยชัดคมสะอาดนะครับแล้วก็ ตรงศีรษะก็สามารถหันได้ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ มีเป็นพลาสติกปิดมาให้ข้อต่อระหว่างตัวนะครับส่วนหน้าอกหน้าท้องแล้วก็ช่วงขานะครับ กระเป๋าด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นหมุดและก็มีตัวยึดล็อกเอาไว้นะครับสามารถหมุนขึ้นลงได้เนาะ ในส่วนของต้นขานะครับก็จะมีกระเป๋าที่เก็บอาวุธลับนินจาอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงใบหน้าเห็นไหมครับตรงที่เป็นตราคาดผมเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านโคโนฮะนะครับก็ชัดดีนะครับสวยแล้วก็สายคาดด้านหลังก็สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะฮะ ข้อต่อหัวไหล่นะครับเป็น Butterfly Joint นะครับอย่างที่บอกนะครับสามารถทำให้ Action Figure ขยับ Movement ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงข้อศอกก็ทำเป็นสีด้านๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูไม่แปลกแต่อย่างใดนะครับคือเวลาพับข้อศอกแล้วยังดูสวยงามอยู่นะฮะตรงหัวไหล่ก็จะมีตราประจำตระกูลใช่ไหมฮะ นี่ นะครับสังเกตนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น2นะครับสีในส่วนของที่เป็นสีส้มนะครับระหว่างท่อนหน้าอกท่อนท้องแล้วก็ท่อนขานะครับมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับซึ่ง ในเวอร์ชั่น1นะครับ สีมันจะมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับสีส่วนหน้าอกส่วนท้องส่วนขามันดูคนละสีกันบางทีผู้สะสมก็รู้สึกว่าพอเก็บไปนานๆสีมันซีดนะครับตรงในส่วน ต่างๆตรงนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้สีชัดเจนแล้วก็รูปร่างก็สมส่วนยิ่งขึ้นนะครับทำให้การเก็บสะสมมันดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองครับ ตรงช่วงขาของตัว figure นะครับก็สามารถหันได้ซ้ายขวาขยับอิสระนะครับแล้วก็ข้อต่อในส่วนที่เป็น ตรงเป้านะฮะก็มีการทำออกมาใหม่นะครับทำให้ ขยับกลางได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็รองเท้านะเห็นไหมฮะรองเท้าทำรายละเอียดมาสวยนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับสามารถพับ ตรงในช่วงบริเวณที่เป็นนิ้วเท้าได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปโพสท่าแบบ นั่งคุกเข่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ทำให้ Action Figure ดู สมจริงยิ่งขึ้นนะครับในการโพสท่าต่างๆเนาะ นี่ครับ หัวเข่าก็พับได้แล้วก็สังเกตตรงหัวเข่ากับตรงปลายเท้านะครับมันมีความที่แบบรับกันพอดีนะครับดูไม่แบบแปลกตาแต่อย่างใดนะฮะ นี่ตราประจำตระกูลอุสึมากินะครับก็สวยงามเนาะ ผมชอบ Action Figure ที่มันมี Butterfly Joint ตรงช่วงหัวไหล่นะครับมันทำให้เห็นว่าเหมือนคล้ายๆว่าเขาใส่ใจในตัวรายละเอียดในการโพสท่านะครับอ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของใบหน้าครับ อันนี้จะเป็นใบหน้าที่นารูโตะตะโกนนะครับเป็นอ้าปากเนาะแล้วก็อันนี้จะอยู่ในโหมดที่คล้ายๆเหมือน ไม่น่าจะใช่โหมดเซียนแต่เป็นโหมดที่ปีศาจจิ้งจอกครอบงำใช่ไหมครับตาดวงตาก็จะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าตกใจโกโก้ฮาฮานะฮะอันนี้ก็เอาไว้เล่นได้หลากหลายนะครับหน้าตาแบบนี้นะฮะ จริงๆผมชอบนะครับหน้าตาแบบนี้ผมอยากให้ทางบันไดผลิตออกมาทุก character เลยก็ดีนะฮะในพวกที่เป็นตัวเอกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโกคูเอยอะไรอย่างนี้นะมันจะทำให้เอาไปเล่นได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือใบหน้านารูโตะที่เป็นใบหน้าหล่อๆเกลี้ยงๆนะครับกับอีกที่ติดมานี่ก็คือเป็นหน้ายิ้มใช่ไหมฮะก็จะเป็นในอารมณ์ปกติเนาะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นมือที่มีลักษณะกอดอกแล้วก็จะมีเป็นแกนออกมา ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องถอดแขนออกนะครับ ในช่วงข้อต่อหัวไหล่นะครับ อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดนะครับ ตรงนี้ ต้องค่อยๆจับนะครับ ล็อกไว้ให้แน่นนะฮะแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงแขนในส่วนของหัวไหล่จะมีเป็นรูนะครับ ให้เอาแกนที่เป็นมือที่กอดอกเสียบเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เราก็ล็อกให้แน่นแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็เป็นนารูโตะแขนด้วนแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ทีนี้ก็เอาประกอบเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของหัวไหล่ทั้งซ้ายขวาเข้าไปแล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าด้านหน้านะครับเขาก็จะมีแกนนะครับ เพื่อที่จะทำให้แขนทั้งสองข้างนะครับ ที่แยกออกจากกันสามารถยึดกันได้สนิทนั่นเองครับ เป็นไงครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับท่ากอดอกของนารูโตะนะฮะเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับ เมื่อสักครู่ตรงนี้จะเป็นลูกบอลพลังใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกกระสุนกงจักรหรือเปล่าเนาะก็มันจะมีมืออันนึงนะครับ ที่มีเป็นรูอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็สามารถเอามาประกอบอย่างนี้ได้นะฮะ นี่สวยงามเลยเห็นไหมครับ เราก็สามารถนำไปต่อกับแขนเมื่อสักครู่ที่เราถอดก่อนหน้านี้ได้นะครับ อ่ะคราวนี้มาดูอาวุธนินจานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีดสั้นคุไนนะครับ สวยนะ ผมว่ามันทำออกมาได้ดูแบบ สีก็ดูแววดูคงทนดูแข็งแรงดีนะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกที่จะงอง่ายแต่อย่างใดนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็สามารถนำเอามาใส่ในมือที่เขาแถมมาให้ ซึ่งจะเป็นมือลักษณะเป็นคล้ายๆว่าเหมือนมีที่จับอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะใส่ยังไงหรือต้องง้างมือออกนะ แต่ว่าผมจะใส่แบบสอดเข้าไปจากด้านล่างอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็มันจะดูเป็นแบบคล้ายๆว่าเหมือนจับได้พอดีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> ไม่อยากไปง้างมือนะครับ กลัวเดี๋ยวมันจะเสียทรงไป ใส่ไปแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนใบหน้านะครับ ใบหน้ามีมาให้กันทั้งหมด 5 ใบหน้า เราต้องใช้มันเกิดประโยชน์นะครับ เราก็งัดใบหน้าเก่าออกมาจากข้างล่างตรงบริเวณส่วนที่เป็นคางนะครับ แล้วก็ข้างบนที่เป็นใบหน้าสำรองก็จะมีเป็นแกน แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้เป็นอุสึมากินารูโตะเวอร์ชั่นใบหน้าหล่อนะนี่ มันสวยดีนะครับ คือด้วยสเกลของมันเนี่ยทำออกมาได้ พอดีพอเหมาะพอเจาะนะครับนี่ครับพอเวลาเราจะมาตั้งถ่ายรูปนะครับมันก็ มุมมององศาของ Action Figure สเกล1:12เนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะฮะก็ เพื่อนๆก็สามารถนำเอาไปจัดท่าไปเล่นกันได้นะครับกับตัวอื่นนะครับและแน่นอนนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในทีแรกนะฮะก็ ซาสึเกะมีให้ซื้อแล้วแล้วก็ตัวคาคาชิก็กำลังอยู่ในช่วง pre-order นะครับถ้าสนใจยังไงก็ ลองติดต่อร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ ครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Action Figure SH figuart อุสึมากิ Naruto จากทางค่ายบันไดนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ชอบหรือไม่ชอบสามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะฮะและตอนนี้นะครับผมว่าบันไดมาถูกทางนะครับนำเอา Action Figure บางตัวที่เคยผลิตไปแล้ว แล้วก็มา reproduct ขายในราคาที่ถูกๆลงอย่างนี้นะฮะก็ทำให้นักสะสมหน้าใหม่แล้วก็นักสะสมหน้าเก่าก็สามารถมาสะสมตัวใหม่หรืออาจจะสะสมเพิ่มก็ได้นะเพราะว่าราคามันก็ไม่สูงมากเนาะ อ่ะสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับและเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ